แม่งเกมว่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะฮะ วันนี้นะฮะ ก็เป็นฤกษ์ดีเนาะพอดีว่า ก็ สิ่งสำคัญสำหรับผมก็คือการหารองเท้าคู่ใหม่สักคู่หนึ่ง เพื่อเป็นฤกษ์ที่ดีใส่สำหรับก้าวที่ดีก้าวใหม่ ผมแนะนำตัวนี้ฮะ VING VARI นะฮะ เป็นรองเท้าแตะ เพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นรองเท้าแบรนด์ไทยที่ไว้สำหรับวิ่งได้ด้วยนะมีคนใส่มาแล้ววิ่งประมาณ 100 กิโลแล้ว ตามดูได้ในที่เพจนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้ให้ บอกเลยว่าวันนี้เป็นก้าวแรกสำหรับผม และของปีนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะเป็นไง unbox ครั้งแรกเลย ครับคือรองเท้าตัวนี้นะฮะ VARI นะฮะ เป็นรองเท้ารุ่นล่าสุดของ VING เลย เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ดีมากๆ เพราะว่าตัวนี้ไว้สำหรับการรองช้ำแล้วก็การอุ้งเท้าเนาะเห็นไหมช่วง curve ตรงนี้เนาะ curve ตรงนี้ ไว้สำหรับการอุ้งเท้าเราสำหรับพวกการรองช้ำไว้สำหรับรองเท้าหลังจากวิ่งเสร็จ Recovery ตอนนี้ VING มีหลายตัวเลยคือ มีทั้งตัวไว้สำหรับวิ่งได้ 100 กิโล 100 ไมล์ก็ผ่านมาแล้ว อันนี้เป็นตัวพิเศษสำหรับคนที่วิ่งแล้วไว้สำหรับ Recovery นะฮะ ก็คือ ไว้ support สำหรับรองเท้าที่ แบบหลังจากการวิ่งเสร็จการ จากอาการเมื่อยล้าเจ็บปวดเพื่อนวดนะ ไว้สำหรับนวดเท้าผมคิดว่าอย่างนั้น แต่เราจะมาลองดูกันเลยว่า วันนี้เป็นวันปีใหม่ด้วยเป็นฤกษ์ใหม่ด้วย ผมก็เลยอยากเริ่มต้นไปกับรองเท้าคู่ใหม่นะฮะ ผมแนะนำตัวนี้ฮะ VING ฮะ VARI ผมบอกเลยว่าใส่สบายแล้วก็ว้าว support เฮ้ย โอ้โห เป็นก้าวที่ดีเพื่อแบบป้องกันการบาดเจ็บด้วยนะ แต่ผมแนะนำการเลือกไซส์นิดนึง จริง ๆ แล้วผมใส่รองเท้า Nike เบอร์ 26.5 หรือเบอร์ 8 นะฮะ แต่รองเท้า VING เนี่ย ผมเลือกไซส์เป็น 26 เซนนะฮะ โดยประมาณนั่นคือเบอร์ 40 เนาะ คืออย่างไงแต่ถ้า ความไม่ชัวร์นี่สามารถสอบถามที่ VING Thailand ได้นะครับผมก็บอกเลยว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกับคุณพี่เวด้วย ที่ส่งรองเท้าดีๆ มาให้พวกเรา SHOCKGER แล้วก็ทีมงานเสือเพ่นด้วยนะฮะ บอกเลยว่าเนี่ยโหใส่สบาย นิ่ม สัมผัสแรกที่ได้คือนิ่ม นิ่มนะ โอ้โห เหมาะสำหรับการเริ่มต้นปี 2023 นี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
แม่งเกมว่ะ